สำบายดีพี่น้องพ้อกันที่แล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งสถานที่พี่น้องครับ ตรงที่จะลงเวทีของเรา เดี๋ยวให้รถบดครับ บ่ได้งานนี่บ่ได้ใส่รถไถเลยพี่น้อง ใส่รถบดเลย พี่มันจะลงมาถึงตรงนี้ครับหลังเวที หลังเวทีจากตรงนู้นมันถึงตรงนี้เลย ใส่รถบดเถอะพี่น้องเอา นี่นี่เวทีมันถึงนี่ จากนู่นอ่ะจากนู่นมาถึงนี่เลย ถ้าหน้าเวทีอยู่ตรงไม้ไผ่น่ะ หลังเวทีจะอยู่ตรงนี้ ต้องใส่รถบดพี่น้องเอางานนี้เอา ต้องมายืนกำกับดูแลพร้อม ตรงนี้นะเลย เออใช่ มันมันไปตรงนี้เลย แนว แนวเขตหลังเวทีนะแนวเขตหลังเวทีมันจะถึงตรงนี้เลย แนวเขตหลังเวทีนะมันจะถึงตรงนี้ เออพื้นที่ตรงเนี้ย ยาวไปถึงนู่นเลยถึงเสาถึงหลักไฟนั่นน่ะ
ครับ
ไอ้ตรงนั้นเป็นหน้าเวทีแต่หลังเวทีเราต้องใช้พื้นที่ตรงประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเหยียบตรงนี้ด้วยด้วยเนี่ยกดกดตรงนี้ด้วยรถ
แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนี้แล้วก็ไล่ยาวไปหาหลักไฟเลย
โอ้แต่แต่ตรงนี้ไม่ต้องไป
ก็ไปก็ดีเหมือนกันเผื่อเผื่อมันเดี๋ยวรถเข้ามาจอดอีกทีนึงแล้วก็เต็นท์
ครับครับ
นักแสดงอยู่ ดินสะเทือนหมดเลยพี่น้องครับ แรงกระแทกแรงกดมันธรรมดาครับ กดตัวนี้ลง นี่มันหยวบครับมันต้องใส่กดลง นี่ ถ้าหน้าเวทีอยู่หลัก หลังเวทีใส่ก็คือ ตรงตรงที่นั่นยาวมาถึงนี่หลักหลักไฟนี่หลังเวทีใช้พื้นที่
ที่หลังเวที
ครับ ตรงนี้ก็บดอีกนิดนึงอิดบดเพราะว่าเผื่อรถได้
นู่น ตรงนู้นดัน
ใช่ครับ
ครับผม
ขนาดล้อยังติดพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นถมใหม่หรือเกรดลงนี่เว้ย อะ
ฮะ
อันนี้เป็นที่เขาถมใหม่หรือหรือที่เขาปรับลงเอง
ตอนแรกเป็นป่าทีนี้ผมเอาแมคโครมาเขี่ยแล้วก็ จกบ่อแล้วก็เอาดินออกมาข้างนอก
มาถม
ครับมาถมมันก็เลยเป็นหน้าดิน
เออ
ยังไม่แน่น ที่ถมใหม่
แล้วดินทางนี้เป็นดินดีด้วยดินเหนียว
ครับดิน ดินส่วนหนึ่งก็คือนำไปถมบนวัดเห็นไหมครับใช่
<laughs> ถมวัดอ๋อที่สูงสูงใช่ไหม
บริจาคให้วัดช่วยวัดสร้างโบสถ์
กี่ไร่ทั้งหมดในพื้นที่
สามสิบครับ
สามสิบไร่
บ่อบ่อนี่ก็ประมาณหกไร่
ตอนนี้โครงการข้างหน้าจะทำอะไร
โครงการข้างหน้าจะทำเป็นรีสอร์ท
ตรง
เป็นปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นที่พัก
พื้น พื้นที่ตรงนี้เลย
ครับ
อืม
เป็นบ้าน
ทิววิวทิวทัศน์ดี
ครับ
จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งนั้นด้วยเนาะ ทำรีสอร์ท ขุดบ่อโครงการ จะทำเป็นรีสอร์ท
มาเอาอันนี้ไปที่วัดไหม
หืม ไม่
อ๋อ
ไม่ใช่แต่ว่าเป็นที่เจ้าภาพ เป็นที่เจ้าภาพที่จะจ้างหมอลำหาเงินรายได้ เข้าวัด
เอาวัด
วัดไม่ได้จ้าง
วัดไม่ได้จ้าง
ใช่
สภาพจ้างมาให้
เจ้าภาพจ้างมาให้ เป็นบุญ เป็นบุญกฐินนั่นแหละ เป็นบุญกฐินแต่ว่า โอ้ ถ้าน้ำเต็มบ่อเนี่ยมันเลี้ยงเมืองโคราชได้เลยได้นี่ เลี้ยงเมืองปากช่องโน่น
นะครับ แต่รอถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจ้างครับ
พี่สองอย่าบอกว่ารถวิ่งขึ้นมาขนดินขึ้นมาชันๆอย่างนั้นนะ
ไอ้ แมคโคร
เหรอ
แมคโครแมคโครลงไปตัก
เออถ้าเป็นหกล้อสิบล้อคือเราจะลงไม่ได้หรอ
ไม่น่าจะได้ครับอาจอาจจะได้นะพี่ยุทธมันอย่างนี้ไม่ใช่สิ
นะ
เขาไอ้ตัวนี้เขาน่าจะทำทีหลังเขาน่าจะเอาขึ้นมาก่อนอาจจะเป็นเหมือนกับว่าดินดินดินชั้นแรกก่อน
เออ เออแล้วก็แต่งใช่ไหม
อาทีหลัง ใช่เขาเขาก็แต่ง
แล้วก็ถมทีหลัง
ใช่ไอ้ตรงนั้นอาจจะลาดขึ้นไปเลยนะ
อืมแล้วก็วิ่งอ้อมไปมัน
จกอ่ะ ใช่ใช่ อ่ะแล้วเขาก็มาแต่ง แต่ไอตัวเนี้ยต้องลาดไปงี้เพราะว่าแมคโครมจะลง
เหนียว ผู้ใดมีความรู้พี่น้องครับนี่อีกอย่างหนึ่งนี่เฉพาะริมขอบนี่แมคโครยืนได้เนี่ย
ใช่ ไม่งั้นมันนั่นไม่ได้นะมันแต่งไม่ได้
มันมันต้องถามคำมอดเนาะคนที่มีความรู้
ใช่ใช่ใช่
มอดจะได้อธิบายได้ถูก
นี่ขนาดนี้ไอ้ต้นนี้เขายังไม่เอาออกเลย
นี่ ต้นไม้ต้นเนี้ย
ใช่
ออกทำไมเขาจะปลูกใหม่อยู่
แล้วก็ปลูกปลูกไว้ด้วยไง
เขาจะสร้างเป็นรีสอร์ทเขาจะสร้างเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลย
อันนี้ก็ทำเป็นไออ่างเก็บน้ำไว้
อย่างนี้
แต่เขาล้อมมานะว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ใช่
คือถ้าทำไว้แบบเนี้ย พอน้ำเต็มมันอันตราย
อันตราย
คนไม่รู้ก็จะ
เดินไป
ลงลงไปเล่น
เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
ลงไปเนี่ย
เหมือนอย่างคืนนี้มีงานนะครับ มืดมืดไป
ไอ้วบทีเดียวเหรอ
แต่แต่ ผมว่าเขาเขาน่าจะเขาเขาจะมีงานนะเขาเลยเขาเลยมาล้อมเนี่ย ดูมันใหม่ๆอยู่นะ
เหรอ
เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยไปคนลงอยู่แล้วนะคืนไม่รู้นะร่วงเลย
ลงครับ ล่วงก็คอหักแล้วนะ
ใช่ครับ ไม่ได้จมน้ำมันครับร่วงไปเนี่ย
เอ้ยก็ไหลลงไป
ไหลลงไปก็เจ็บแล้ว
สองไม่ใช่สอง
ไม่ได้ตายเพราะว่าจมน้ำนะครับ
ไม่ใช่สองสามแมคโครเลยบ่น่ะ
อุ้ยมันไม่ตึก
เนาะ
ห้าหกชั้นนะมั้งเนี่ย
ตึก เออ สูงสูง
แล้วมันน้ำมันลงไปอีกนั้นอ่ะ
มีน้ำอีกเหรอ
ไม่ไอ้น้ำมันต้องลงไปอีก
เออ
ไม่ใช่วันนี้นะ
ความลึกอีกโอ้ยขุดบ่อใหญ่โพดคิดว่าจนถมถมวัดเตรียมเหมา
ผม เอามาถมคือขุดแล้วเอามาถมที่เลยอ่ะ
เออ
โอ้
เฉพาะรถบดรถอัดนี่ก็ กินน้ำมันไปใช่น้อยๆได้นี่
เขาอยู่ไหนบ้าง
ให้เขาเหยียบอยู่ เขามาเก็บ
อันนี้ของเราอยู่ไหน
ฮะ
ต้องไปดู
ข้างหลังข้างหลังนี่คือเขาห้ามเข้ามา ที่เขาล้อมไอ้เราน่ะเข้าได้ที่ล้อมก็คือมันมันเละ
อ๋อ อ๋อ
เขาให้จอดฝั่งอันนู้นรถคนมาดู ทีแรกเขาก็เผื่อไว้ให้หมอลำลงเนี่ย ว่ามันเละ
ถ้าเราไม่เอาก็ จอดรถได้นะ
เออ
เอาไม่หมดอ่ะ
มันไม่หมด มันไม่หมดหรอกที่มันกว้างขนาดนี้เราตั้งกลางๆนี่
เหมือน เหมือนที่ไหนวะ กว้างๆนะ กว้างๆที่ไปมา อ๋อ ไอ อบตจวด
เออ
คนนั้นสะใจเลย
มันกว้าง
สนามหญ้าด้วย หญ้าปนไปนี้บ้าง
อันนี้ถ้าไม่มีรถบดก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ใช่ติดติดรองเท้า
เออ
ถ้าวันนี้มีแดดอ่ะ มีแดดอันนี้มันก็ไม่มีแดดนี่
ไม่มีวันนี้ไม่มีหรอก
มันก็จะเป็นแนวถ้ามีแดดจะจัด ก็หวังว่าคืนนี้กับพรุ่งนี้ครับ
ไม่มีฝน
ไม่มีฝน
ถ้ามีฝนยุ่ง
นู่นนะครับ ข้างบนนะครับ
ข้างบนก็เข้าไม่ได้รถผมเข้ามาเสียบแค่นั้นก็หยุดจบแล้วไปต่อไม่ได้
มีตรงนั้นนะครับได้แข็งอยู่ที่เดียว
เออ
เดิน
อันนี้ก็
ไม่ได้เลย
อันนี้ทำอะไรทำที่จอดรถอ่ะ
จอดรถ กัน เชื่อม ถ้าเขาไม่ล้อมพวกอีกหรอ
สังกะสีมันไม่พอหรอก สังกะสีพื้นที่
ที่ที่อบตตรวจเขาสั่งมาสองเซตอ่ะ
เออ
ผมบอกว่าถ้าลองเอาขยับไปทางนู้นอีกไหมทางทางทางป่า
เออ
เขาบอกว่าไม่เอา บอกว่าทางนี้แหละทางนู้นแล้วเขาก็ให้อปพลมานั่งกัน ไม่มีเด็กวัยรุ่นมาเลย
เออ
บอกเลยสุดยอด
เดี๋ยวเพิ่งพี่น้องขนาดรถบดแลนเนี่ยยัง
แล้วก็เป็น
ยังดินยังยวบ
แล้วก็เป็นงานที่ผมไม่กล้ามุด เวทีออกไปเพราะ
พอปลอยเยอะ
เกรงใจอปพล
<laughs>
ถ้าเรามุดเข้าไปแล้วเดี๋ยวอปพลข้างในอ้าวไอ้ไอ้พวกข้างนอกไม่ทำงานกันเหรอ
เอา คลิปนี้ไว้สมีสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ไม่เขามุดได้ไง